สวัสดีครับนะครับ วันนี้เราจะมานะครับเรียนรู้นะครับเจ้าโดรน e77air นะครับตั้งแต่การแกะกล่องเลยนะครับนะ ดูนะครับในกระเป๋านะครับมีอุปกรณ์มาให้ครบนะครับนี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีสายชาร์จนะครับชาร์จทั้งรีโมทแล้วก็สายชาร์จนะครับแบตเตอรี่โดรนด้วยนะครับแล้วก็มีนะครับแฟลชไดรฟ์มาให้แล้วก็มี memory card มาให้อยู่ด้านหลังนะครับนะดูนะครับ กลับไปถึงบ้านก็สแกน QR code โหลดแอปมานะครับ หน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับโหลดแอปมานะครับนะดูนะครับ นะครับ ตัวนี้รีโมทคอนโทรลนะครับ เราก็ นะครับดูสายที่ นะครับนะสายนี้ นะครับชาร์จแบต นะครับจะมีไฟแดงขึ้นอย่างนี้นะครับชาร์จแบต นะครับแล้วก็จะมีใบพัดสำรองมาให้นะครับแล้วก็นะครับในนี้ก็จะมีแฟลชไดรฟ์นะครับในนี้แฟลชไดรฟ์นะครับแล้วก็ ดึง memory card มานะครับดึง memory card มาใส่ กดเข้าไปครับ อยู่เรียบร้อยนะครับนะแล้วก็ชาร์จแบต นะครับแล้วก็ นะครับนะเส้นสีขาวนะครับนะชาร์จแบตเตอรี่โดรนนะครับเส้นสีขาวนะครับชาร์จแบตเตอรี่โดรนวิธีเอาแบตออกก็กดครับแล้วก็ดึง นะครับดึงออกนะครับแล้วก็ ชาร์จแบตครับจะมีรูเสียบอยู่นะครับ แล้วก็ชาร์จ อย่างนี้จะมีไฟแดงขึ้นนะครับโอเคชาร์จประมาณ45นาทีนะครับชาร์จประมาณ45นาที นะครับ นะครับนะเดี๋ยวเรามาเรียนรู้นะครับวิธีนะครับนะปุ่มต่างๆของเจ้านะครับรีโมทคอนโทรลนะครับนะเราใส่ memory card ไปเรียบร้อยนะครับนะฮะแล้วก็ นะครับนะใส่เข้าไปนะครับนะกางแขนออกนะครับ กางแขนออกนะครับแล้วก็ นะครับเปิดสวิตช์ นะครับค้างไว้ จนมันมีเสียงนะครับนะครับนะอันนี้ นะครับติดเรียบร้อยนะครับเรามาดูที่รีโมทคอนโทรลนะครับเรามาดูที่รีโมทคอนโทรลนะครับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นนะครับเรียนรู้ไปเลยนะครับนะฮะอันนี้ดันสูงโดรนบินสูงนะครับดันลงโดรนลดระดับลงมาเรื่อยๆนะครับถึงพื้นประมาณ2วิโดรนจะดับหยุดการทำงานนะครับนะตัวนี้เดินหน้าถอยหลังนะครับนะฮะโฉบซ้ายโฉบขวา นะครับแล้วฝั่งนี้จะเป็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับปุ่มตัวนี้ที่มีลูกศรขึ้นนะครับลูกศรขึ้นลูกศรลงลูกศรซ้ายลูกศรขวานะครับตัว4ตัวนี้เขาเรียกไจโรนะครับใช้ในกรณีที่โดรนเวลาเราบินขึ้นไปแล้วโดรนมีอาการบินเองไปทางซ้ายบินเองไปทางขวาก็นะครับสามารถปรับได้ซ้ายขวานะครับตรงนี้เลยนะครับนะ เอียงซ้ายกดขวานะครับ เอียงขวากดซ้ายกดไปทีละครั้งนะครับทีละครั้งจนโดรนมีอาการนิ่งนะครับ หรือว่าถ้าโดรนขึ้นไปแล้วมีอาการเดินหน้า เอ๊ะโดรนทำไมเดินหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ให้กดลูกศรข้างล่างนะครับ กดทีละติ๊กนะครับ กดทีละติ๊กแล้วสังเกตโดรนเอานะครับ จนกว่าโดรนมันจะหยุดนิ่ง เป็นที่น่าพอใจของเราก็นะครับ ไม่ต้องกด ถ้ามีอาการนะครับถอยหลังเอง เฮ้ยโดรนทำไมมีอาการถอยหลังให้กดลูกศรเดินหน้านะครับ กดไปทีละติ๊กติ๊กติ๊กอย่างนี้นะครับนะ โอเคนะครับ เราเปิดที่โดรนเสร็จแล้วนะครับนะฮะ เรามาดูที่รีโมทนะครับนะ เรามาดูที่รีโมทก็ เปิดสวิตช์ที่รีโมทคอนโทรลเลยภาพมาแล้วนะครับ ภาพมาแล้วเห็นไหม ภาพที่หน้าจอมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนี่ภาพมาแล้วนะให้เห็นภาพให้เห็นบรรยากาศนะฮะภาพมาแล้ว นะครับ ภาพมาแล้ว คราวนี้นะครับนะเราจะทำให้โดรนติดยังไงนะครับ เห็นไหมครับโดรนไฟยังกระพริบอยู่ ไฟรีโมทยังกระพริบอยู่ครับนะครับนะ calibrate ครับ โยกขึ้น โยกลงนะครับปลดล็อกเห็นไหมครับ ให้มันหยุดนิ่งอย่างนี้ นะครับ ให้มันหยุดนิ่งแบบนี้ แสดงว่าโดรนเนี่ยคุยกันรู้เรื่องแล้วนะครับนะลองสตาร์ทขึ้นนิดนึงนะครับ ลองสตาร์ทเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ โยกคันเร่งขึ้นสุดทีนึงเห็นไหมครับ โดรนสี่ใบพัดทำงานแต่ยังไม่บินนะครับ อันนี้คือนะครับพร้อมที่จะบินแล้วนะครับเอาลงเห็นไหมครับ ก็จะดับทันทีนะครับ เรามารู้จักนะครับนะตัวนี้นะครับ ปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่ม take off นะครับ ถ้าโดรนแบบนี้นะครับ กดไปทีหนึ่งนี่ตึ้งโดรนก็จะ shoot นะครับนะขึ้นไปกลางอากาศ แล้วก็ล็อกระดับอยู่ตรงนั้นทันที ที่เหลือเราก็ควบคุมเอาเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโฉบซ้ายโฉบขวาก็บังคับควบคุมเอานะครับมาปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้เห็นไหมครับนะครับ ปุ่มแรกนะครับ เราใส่ Memory Card ไปแล้วนะครับ มันจะขึ้น Memory Card ตรงนี้นะครับ ปุ่มแรกจะเป็นถ่ายรูปนะครับ กด นะครับ เห็นไหมครับ Photo on นี่ถ่ายรูปไปแล้วนะครับนะถ่ายรูปอีกทีPhoto on นะครับนะแสดงว่าเราถ่ายรูปแล้ว ปุ่มที่2นะครับจะเป็นปุ่มถ่ายวิดีโอกดทีนึงนะครับ เห็นไหมครับ เลขมันจะ run และเดินแล้วนะฮะ2วินี่เห็นไหมฮะนะครับโอ้โหเลขมันจะเดินแล้วนะฮะเลขเดินนะครับ อันนี้มันก็จะบันทึกวิดีโออยู่เรียบร้อยนะครับนะในเครื่องรีโมทคอนโทรลของเรานะครับนะโอเคนะครับนะเวลาจะหยุดก็กดไปทีนึงนะครับ ก็จะหยุดการทำงานนะครับนะปุ่มนี้ นะครับ ปุ่มนี้นะครับข้างบนนะครับนะใช้ในกรณีปุ่มนี้นะปุ่มที่3แล้วนะครับ ปุ่มที่3นะครับ ถ้าเรากดค้างไว้ นะครับ หน้าจอจะดับนะครับ หน้าจอจะดับ กรณีนี้จะใช้ในกรณีที่เราเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ เชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์มือถือ เราจะดูผ่านโทรศัพท์มือถือ แล้วก็บันทึกในเครื่องโทรศัพท์มือถือเราเลยก็นะครับนะดึงนี้ลงมาข้างล่างนะครับ ใส่เข้าไป เอานะฮะใส่เข้าไปแบบนี้เห็นไหมครับนะฮะใช้ในกรณีที่เราจะบันทึกผ่านโทรศัพท์มือถือเรานะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือเรานะครับ เราก็ไปที่แอปที่เราโหลดมาอย่างนี้ นะครับนะ นะครับนะไป แอปที่เราโหลดมาแล้วก็นะครับ เดี๋ยวจะสอนให้เชื่อมต่อ Wi-Fi พอเราปิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เราก็ไปหานะครับWi-Fi ก่อนนะครับ เราไปหา Wi-Fi นะครับแป๊บหนึ่งนะ ครับ เราไปที่ Wi-Fi นะครับ ไปที่ Wi-Fi นะครับ นะครับไปที่ Wi-Fi นะครับ นะไปที่ Wi-Fi นะครับ ไปที่ Wi-Fi นะครับเราไปหารหัส Wi-Fi ของเจ้าโดรนตัวนี้กันนะครับนะฮะ นะครับค้นหา นะครับแป๊บหนึ่งนะครับรหัส Wi-Fi จะขึ้นว่า for UFO เห็นไหมครับนะเชื่อมต่อนะครับ โอเคพอมันขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วหรือถ้าโทรศัพท์บางเครื่องเขียนว่าไม่สามารถเชื่อมต่อได้เราก็ไปที่หน้าแอปเราเลยนะครับที่เราโหลดมาหน้าแอปเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ โหลดมานะครับแล้วก็กด start หน้าภาพมาแล้วเห็นไหมครับ ภาพมาแล้วเห็นยังโอเคเราก็สามารถดูแล้วก็บันทึกได้ที่หน้าจอนะครับหน้าจอโทรศัพท์เราเลยครับนี่บันทึกรูปภาพถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลัง นะครับนะ นี่ถ่ายรูป อันนี้ถ่ายรูปปุ่มล่างถ่ายวิดีโอนะครับ รันเลขมันก็จะรันบันทึกแล้วมันก็จะอยู่ในโทรศัพท์เราเลยนะครับโอเคนะครับนะอ่ะคราวนี้เราออกเราก็ออกเลยนะครับนะครับสอนไปแล้วการเชื่อมต่อนะครับปึ๊บนะครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวจะมาสอนอีกปุ่มหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้ถ้าเราจะ ดูผ่านโทรศัพท์ดูผ่านรีโมทเราก็ กดไปทีหนึ่งนะครับนะขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมต้องปิด Wi-Fi เครื่องนี้ก่อนนะ ต้องปิด Wi-Fi อันนี้ก่อนนะครับนะต้องปิด Wi-Fi อันนี้ก่อน นะครับนะครับถ้าเราจะดูที่รีโมทเราต้องปิด Wi-Fi ก่อน นะครับปิด Wi-Fi อันนี้นะครับ ปิด Wi-Fi อันนี้ ภาพมาแล้วเห็นไหม ภาพมาแล้ว โอเคนะครับนะแล้วก็ถ้าเราบันทึกที่นะครับรีโมทคอนโทรลแล้วก็ปุ่มตรงนี้นะครับเราจะดูนะครับจะดูกดค้างไว้ กดค้างไว้อันนี้ก็จะดูปุ่มแรกนะที่ถ่ายรูปไว้กดทีหนึ่งถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปไว้เป็นอัลบั้มเลยเยอะแยะเลย13โฟลเดอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าจะดูก็กดตัวนี้แล้วก็ใช้ลูกศรเลื่อนเอาเห็นไหมครับเลื่อนเอาเลื่อนเอาเลื่อนภาพเอานะครับเลื่อนภาพเอานะครับใช้ลูกศรเลื่อนเอาเห็นไหม นะครับเลื่อนเอาเลื่อนเอานะครับนะ นะครับถ้าคืนไปที่นะครับนะฮะโหมดปกติก็กดตัวนี้ นะครับโอเคนี่ก็คือ Memory Card ขึ้นก็พร้อมที่จะบันทึกนะครับถ้าตัวนี้จะบันทึกวิดีโอกดไปทีหนึ่งเห็นไหมครับมันจะ record นะโอเคนะครับแล้วปุ่มนี้นะครับปุ่มที่3ผมสอนไปแล้วนะครับแล้วก็ปุ่มนี้สอนไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาดูปุ่มนี้ครับปุ่มนี้จะเป็น speed ดัง2ทีจะเป็น speed 2ดัง3ทีจะเป็น speed 3นะครับแล้วก็ นะครับมันจะมีปุ่มตัวนี้ step ไฟเห็นไฟไหมครับ ไฟที่โดนมันจะเป็น step นะอันนี้ step ไฟนะฮะ แล้วก็มันจะมีโหมดบินด้วยนะฮะบินวนนะครับนะแต่เราใช้ในกรณีที่พื้นที่กว้างๆนะครับนะดูนะครับเดี๋ยวจะบินให้ดูนะครับคร่าวๆนะครับนะ ชูดเองนะครับ เห็นไหม นะครับโดรนก็จะบินแล้วก็ล็อกระดับอยู่ตรงนั้นเลยนะครับนะ โอเค นะครับถือกล้องด้วยนะครับผมถือกล้องด้วยนะ ถือกล้องไปด้วยก็อยากจะให้เห็นนะครับนะโอเคครับ ถ้าเราเลิกเล่นก็นะครับอุปกรณ์ในนี้ก็นะครับนะสอนมาหมดแล้วนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับถ้าเราจะนะครับดูแบบเสียบแฟลชไดรฟ์ก็กดตัวนี้ออกมานะครับปิดสวิตช์ นะครับแล้วก็กด Memory Card ออกมานะครับแล้วก็ นะครับนะในกล่องมันจะมีในห่อมันจะมี นะครับแฟลชไดรฟ์ให้นะครับเราก็สามารถเสียบแฟลชไดรฟ์ อย่างนี้ นะครับ เข้าที่หน้าจอโทรทัศน์นะครับหรือไม่ก็นะครับคอมพิวเตอร์ก็ได้เอาไว้ดูรูปได้นะครับมีแฟลชไดรฟ์ไปให้โอเคนะครับสำหรับเจ้าโดรนรุ่นนี้น่าเล่นมากอุปกรณ์ในกล่องมีให้ครบนะครับนะฮะเจ้าโดรน e77air นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย